วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะซึ่งมีความสำคัญกับกระบวนการผลิตธนบัตรเพื่อใช้ภายในประเทศไทยใช่แล้วค่ะเราอยู่กันที่โรงพิมพ์ธนบัตรแห่งเดียวของประเทศไทยและสถานที่แห่งนี้ยังมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันลลิตามั่งสูงเนินวันนี้ดิฉันพาทุกท่านมาที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะพาทุกท่านมาทราบถึงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะคะและในวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารคุณสมบูรณ์จิตเป็นธมท่านจะมาให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะเห็นว่าเพิ่งจะมีการแถลงข่าวกันไปเมื่อ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับรูปแบบของธนบัตรแบบใหม่เป็นพอลิเมอร์อยากให้ท่านอธิบายหน่อยค่ะว่าเหตุผลที่ทำไมต้องเปลี่ยนจากแบบเดิมมาเป็นแบบใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับวัตถุประสงค์เนี่ยมีสองเรื่องนะครับคือเรื่องความสะอาดและความคงทนนะครับคือธนบัตรชนิด ยี่สิบ บาทเนี่ยเป็นธนบัตรที่หมุนเวียนเปลี่ยนมือบ่อย เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ธนบัตรที่มีความสะอาด
ค่ะ
ความที่ตัวธนบัตรแบบใหม่เนี่ยจะเป็นพอลิเมอร์เนี่ยดังนั้นมันจึงมีความแกร่งนะครับมามีการเปลี่ยนจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งเนี่ยก็มีความคงทนกว่าชนิดกระดาษ
ในต่างประเทศเนี่ยใช้ธนบัตรพอลิเมอร์กันมานานหรือยังคะแล้วมีพัฒนาการยังไงบ้าง
ธนบัตรพอลิเมอร์เนี่ยใช้มานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับแต่ในช่วงระยะหลังๆสิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมีการพัฒนาก้าวล้ำขึ้นไปกว่าในสมัยก่อนนะครับซึ่งประเทศไทยเราเองเวลาเอาเข้ามาใช้เนี่ยก็ใช้มาตรฐานขั้นสูงด้วย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการเคลือบผิวธนบัตรขั้นสุดท้ายเนี่ยเพื่อให้ธนบัตรมีความคงทนมากขึ้น เมื่อกี้ผมลืมพูดอยู่ประโยคหนึ่งต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ก่อนที่เราจะคิดธนบัตรมาใช้พอลิเมอร์ประเทศไทยเนี่ยเราได้เทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีเรียกว่าบรรยากาศการใช้ชีวิตเหมือนเราก็คือมีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างถนน นะครับประชาชนผู้ใช้เนี่ยอยู่ในลักษณะภูมิอากาศที่ร้อนชื้น เพราะฉะนั้นธนบัตรแบบนี้เนี่ยก็มีการทดสอบมีการใช้แล้วว่าก็สามารถใช้งานได้ดีในภูมิอากาศร้อนชื้นนะครับผัดก๋วยเตี๋ยวข้างถนนก็สามารถวางธนบัตรวางไว้ข้างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ถึงขนาดหดเหี่ยวยุ่ยไม่ใช่แบบนั้นเพราะพัฒนาการในเรื่องนี้ไปไกลแล้วเขาใช้กันสิงคโปร์มาเลนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างถนนเยอะแยะก็ยังใช้งานได้ก็วางไว้ก็ก็ไม่ต้องกังวล
ยุ่ยอ๋อ ค่ะ ได้ยินมาว่าธนบัตรพอลิเมอร์ถือว่าเหมาะมากๆกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ
ก็คงจะเน้นในเรื่องความสะอาดเพราะว่าคุณสมบัติของการเป็นพอลิเมอร์ของธนบัตรแบบนี้เนี่ย ความความสามารถในการดูดซับความชื้นหรือสิ่งสกปรกเนี่ยจะน้อยกว่าธนบัตรแบบกระดาษซึ่งก็น่าจะเหมาะกับปัจจุบันซึ่ง
อืม
ประชาชนทั่วไปที่จะใช้ธนบัตรเนี่ยถ้านะถ้าต้องการที่จะฉีดแอลกอฮอล์หรือจะใช้เจลในการทำความสะอาดก็สามารถทำได้นะครับเพราะเขาจะไม่ดูดซับความชื้นลงไปในตัวธนบัตรไม่เหมือนกระดาษ
ค่ะ อืม คือกันน้ำได้ด้วย
กันน้ำครับกันความชื้นได้ดีกว่ากระดาษครับ
อ๋อดีมาก ค่ะ ท่านคะแล้วธนบัตรชนิด ยี่สิบ บาทแบบเดิมที่เป็นกระดาษเนี่ยยังใช้ได้ไหมถ้าหากว่ารูปแบบพอลิเมอร์เนี่ยถูกเอามาใช้แล้ว
ครับอันนี้ต้องขอเรียนเน้นเลยนะครับเพื่อให้เกิดความสบายใจว่าธนบัตรแบบเดิมที่เป็นกระดาษเนี่ยก็ยังคงใช้หมุนเวียนนะครับใช้ชำระหนี้ได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกประการนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ประชาชนก็จะได้รับบางครั้งก็อาจจะมีทั้งแบบพอลิเมอร์บางครั้งก็จะเป็นแบบกระดาษ
อ๋อ
ก็อย่าแปลกใจใช้ได้ทั้งคู่ครับ
ค่ะ ธนบัตรแบบพอลิเมอร์ พอลิเมอร์นี่ก็คือพลาสติกชนิดหนึ่ง อยากให้ท่านอธิบายหน่อยค่ะว่าเออมันมีความแตกต่างจากพลาสติกทั่วไปยังไง
ครับ จริงๆเป็นคำถามที่ค่อนข้างเทคนิคมากเพราะว่าพอลิเมอร์ที่เอามาใช้ในธนบัตรเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่พิเศษนะครับจะมีความแกร่งและมีความบางซึ่งกระบวนการในการผลิตพอลิเมอร์ชนิดนี้เนี่ยเป็นโรงงานที่ผลิตสำหรับการใช้เพื่อพิมพ์ธนบัตรเท่านั้นจะแตกต่างจากพอลิเมอร์ทั่วไปเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะในเรื่องของการพิมพ์สีได้นะครับเพื่อให้ออกมาเป็นรูปืธนบัตรได้จะมีความแตกต่างจากพลาสติกทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเนี่ยเราไปดูขั้นตอนการเคลือบธนบัตรขั้นสุดท้ายกัน
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ ดีเลยค่ะ
ดีไหมครับ
คุณผู้ชมคะ โรงพิมพ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด บุคคลทั่วไปไม่สามารถเข้ามาภายในพื้นที่แห่งนี้ได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะเรามีโอกาสที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณสมบูรณ์ค่ะจะพาเราไปเยี่ยมชมกระบวนการผลิตธนบัตรด้วยค่ะ
เราอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสเห็นนะครับว่าธนบัตรของเราเนี่ย ก่อนที่จะออกไปสู่มือประชาชนเนี่ยมีการทดลองผ่านอะไรกันบ้างนะครับขั้นแรกเลยก็คือต้องมีการทดลองดูว่า ธนบัตรที่ออกไปใช้เนี่ยมีความคงทนต่อสารเคมีนะครับเพื่อให้แน่ใจว่ามาตรฐานในการผลิตเนี่ยจะได้คุณภาพตามอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ ส่วนขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือว่านี่คือเหมือนกับเป็นการทดสอบผ่านการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับว่าธนบัตรนั้นเนี่ยมีการขยำอะไรแล้วเนี่ยมีความคงทน นะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ผ่านการถูเป็นต้นว่าธนบัตรเนี่ยถ้าเอาเข้าไปใช้ในเครื่องเครื่อง vending machine ต่างๆเนี่ยที่ต้องผ่านลูกกลิ้งผ่านอะไรพวกนี้เนี่ยมีความคงทนมากน้อยขนาดไหน อันนี้คือธนบัตรพอลิเมอร์ที่พิมพ์แล้วนะครับ
ค่ะ
อพอมาถึงขั้นนี้จะเป็นขั้นงานสุดท้ายคือเป็นการเคลือบธนบัตรเพื่อให้หมึกที่พิมพ์อยู่บนพอลิเมอร์เนี่ยติดสนิทคงทนนะครับการเคลือบจะเป็นการเคลือบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
อ๋อ
อันนี้พอเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาตรวจคือทุกขั้นงานเนี่ยจะต้องมีการตรวจ ตรวจคุณภาพอันนี้ก็พร้อมที่จะไปตัดแล้วก็ผนึกแล้วก็ส่งออกไปประชาชนต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้คุณสมบูรณ์นะคะพาเราไปดูกระบวนการผลิตธนบัตรนะคะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นนี่คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ดูกันเลยนะคะทีนี้มาดูคำถามต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบธนบัตรกันหน่อยการที่เราจะดูว่าเอ๊ะนี่มันเป็นธนบัตรจริงหรือปลอมเนี่ยปกติถ้าเป็นรูปแบบเดิมเนี่ยเราจะใช้วิธีการส่องขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมดูว่าเอ๊ะมันมีตัวเลขหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นรูปแบบพอลิเมอร์นี่ล่ะจะมีวิธีการตรวจสอบแตกต่างจากแบบเดิมไหมคะ
ครับก็อยากจะให้ใช้ ขั้นตอนง่ายๆแบบเหมือนเดิมเลยนะครับแต่มีรายละเอียดแตกต่างกันนิดหน่อยคือผมขออนุญาตยกตัวอย่างธนบัตรอันนี้คือแบบแบบเดิมที่เป็นกระดาษนะครับ
ค่ะ
วิธีดูว่าธนบัตรจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราจะแนะนำให้ประชาชนก็คือสัมผัส
อืม
นะครับแล้วก็ ยกส่องแล้วก็พลิกเอียงนะครับอันนี้ขอให้ประชาชนจำไว้เลยสัมผัสเนี่ยเนื้อถ้าเป็นกระดาษเนี่ยกระดาษของธนบัตรนี่จะไม่เหมือนกระดาษทั่วๆไปนะครับจะมีความแกร่งและมีความเหนียวแล้วก็เวลายกส่องเนี่ยจะเห็นเป็นลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เวลาพลิกเอียงเนี่ยความเหลือบของเส้นแถบ
ค่ะ
แถบ security thread ตัวนี้เนี่ยขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความเหลือบแสงไปมานะครับแตกต่างกันแต่ละชนิดไปนะครับเพราะฉะนั้น
อื ม ค่ะ
เวลาถ้าเราเป็นพอลิเมอร์อันนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับคือสัมผัส
อืม
สัมผัสเนื้อของธนบัตรเนี่ยจะเป็นก็ต้องบอกว่าเป็นความเป็นพลาสติกไม่ใช่กระดาษนะครับจะแตกต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ยกส่องนะครับก็จะมีเป็นคล้ายๆพิมพ์เป็นลายคล้ายๆลายลายน้ำเหมือนกันนะครับก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วข้อสำคัญก็คือว่าตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีความแตกต่างจากความเป็นธนบัตรตรงที่ว่าจะมีช่องใสๆเล็กๆนะครับก็จะมี
อืม
เลข ยี่สิบ พิมพ์นูนอยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับตรงลายลายหยดน้ำข้างบน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนลายพุ่มเข้าบินข้างล่างๆเนี่ยจะมีเลข ยี่สิบ ซึ่งเป็นเหลือบแสงไปมานะครับ ถ้าพลิกเอียงก็จะเห็นการเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีแดงๆนะครับ
อ๋อ
นี่คือ สัมผัสยกส่องแล้วก็พลิกเอียง เพราะฉะนั้น สามคำนี้ยังใช้ได้เดิม ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือเป็นโพลิเมอร์
ค่ะ
ลองคุณพิธีกรลองสัมผัสดูนะครับ
อ๋อ คือพูดง่ายๆคือว่าวิธีการตรวจสอบว่าเป็นธนบัตรจริงหรือปลอมเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่ว่าเนื้อสัมผัสอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าผลิตจากพอลิเมอร์
ครับ
อืม โอเคค่ะ ตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีแผนออกใช้ธนบัตรพอลิเมอร์ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ทดแทนธนบัตรชนิดเดิมยังไงบ้างคะ
ครับก็ดังที่แถลงข่าวไปนะครับว่าธนบัตรแบบโพลิเมอร์เนี่ยจะเริ่มออกสู่ประชาชนหลังวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป นะครับซึ่งถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยประชาชนก็จะมีโอกาสได้รับทั้งธนบัตรแบบโพลิเมอร์ด้วยแบบกระดาษด้วยก็อย่าแปลกใจ
ค่ะ
นะครับก็เป็นอันว่าจะได้เห็นของจริงนะครับหลังวันที่ยี่สิบสี่
อืม
มีนาคมเป็นต้นไป
ซึ่งรูปแบบใหม่เนี่ยจะมีประมาณกี่ล้านฉบับได้คะ
รูปแบบใหม่จะทยอยเริ่มออกไปเนี่ยน่าจะมี ประมาณ สองร้อย ล้านฉบับ
อื
นะครับออกไปจะเป็นการทยอยออกนะครับเพื่อให้ประชาชนค่อยๆเอ่อเรียนรู้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าเราแถลงข่าวเนี่ยช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับแล้วก็ออกใช้ในวันที่
ม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสรับทราบข่าวข้อมูลอันนี้ซึ่งอันนั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเพราะถ้าเกิดมีระยะเวลาที่สั้นเกินไปเนี่ยเนื่องจากอันนี้เป็นการเปลี่ยน
อืม อืม
รูปแบบการใช้วัสดุในการพิมพ์ธนบัตรประชาชนที่ได้รับมาเนี่ยถ้าไม่มีเวลาท่วงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็เกรงว่าจะสับสนครับ
อืม ไม่ได้ศึกษาก่อนนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้มีโอกาสเผยแพร่ข่าวสารนะครับให้ข้อมูลให้กับประชาชนเวลาประชาชนได้รับแล้วเนี่ยจะได้ไม่แปลกใจในเรื่องนี้ซึ่ง
ค่ะ
ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการบอกประชาชนก่อนล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการเริ่มใช้จริงเนี่ยหลายๆประเทศเขาก็ใช้กันอยู่
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้ามีการเปลี่ยนในลักษณะเนื้อสัมผัสแบบนี้แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องการให้ข้อมูลก็อยากจะเชิญชวนนะครับทั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวหรือว่าข่าวสารต่างๆเนี่ยช่วยกันเผยแพร่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพื่อประชาชนที่รับธนบัตรนี้จะได้ไม่แปลกใจมีเวลาประมาณสองเดือนในการรับรู้ข่าวสารนี้
ค่ะ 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 ใช่
ครับ
ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหน่อยนะคะ อย่างที่เราทราบดีว่าธนบัตรแบบเดิมเนี่ยผลิตจากกระดาษก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไร แต่พอปรับมาเป็นแบบพอลิเมอร์แบบนี้มันจะกระทบสิ่งแวดล้อมไหมคะ
ครับอันนี้ต้องเรียนเลยอาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกทั่วๆไปจริงๆแล้วเนี่ย ธนบัตรนะถ้าธนบัตรแบบพอลิเมอร์เนี่ยจะมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีกว่าธนบัตรที่เป็นกระดาษ
อ๋อ
นะครับเพราะว่า
เหรอคะ
คนเราทั่วไปมักจะนึกว่าพลาสติกเนี่ยเป็นผู้ร้ายนะครับทำลายสิ่งแวดล้อมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการพลาสติกนะครับไม่ใช่เรื่องการใช้
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่าพลาสติกเนี่ยข้อไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือที่เรียกว่าเป็นถ้าเป็น single use เนี่ยมันจะก่อให้เกิดมลภาวะนะครับขยะล้นแล้วก็กว่าจะทำลายได้เนี่ยมันใช้เวลานานเพราะพลาสติกทำลายนานเพราะมันอยู่ตรงที่ว่าการใช้บ่อยๆกับการทำลายธนบัตรเนี่ยจะมีการใช้บ่อยๆเปลี่ยนจากมือหนึ่งไปสู่มือหนึ่งเนี่ยมีการไม่ใช่
ค่ะ ใช่ อา
single use แน่ๆเพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในประเด็นแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการบริหารจัดการการทำลายก็เหมือนกันนะครับธนบัตรแบบพลาสติกหรือเป็นธนบัตรแบบกระดาษเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายของการทำลายเนี่ยต้องกลับเข้ามาสู่ธนาคารแห่งประเทศไทยเราจะมีวิธีการนะครับคือเผานะครับในอุณหภูมิที่สูงในตู้ที่เก็บนะครับเก็บอุณหภูมิแล้วก็เก็บฝุ่นละอองในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมและข้อสำคัญก็คือว่าพลังงานที่ได้จากการเผาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ
ค่ะ อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือด้วยความที่ธนบัตรแบบพอลิเมอร์นี่อายุการใช้งานยาวนานกว่ากระดาษนะครับกระดาษเนี่ยกว่าจะได้กระดาษธนบัตรมาอันหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการปลูกฝ้ายนะครับซึ่งมีการใส่ปุ๋ยมีการรดน้ำอะไรพวกนี้
ค่ะ อ๋อ อืม
ซึ่งแล้วพอใช้เนี่ยอายุการใช้งานของเขาจะน้อยกว่าพอลิเมอร์ก็แปลว่า
ค่ะ
ใช้ฝ้ายหรือ cotton เนี่ยมากกว่า
อืม
นะครับกว่าจะใช้ระยะเวลาหนึ่งใช้
ในการผลิต
อ่าแล้วข้อสำคัญก็คือว่าแล้วเมื่อมันเปื่อยหรือเก่าเนี่ยมันก็ต้องมีรถขนส่งนะครับจากผู้ใช้งานมาที่ธนาคารพาณิชย์มาที่แบงก์ชาติมีรถขนส่งกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการทำลายบ่อยๆก็ต้องมีรถขนส่งบ่อยก็จะเกิดคาร์บอนจากการ
อืม อืม ค่ะ พลังงานเชื้อเพลิง
ขนส่ง ขนส่งธนบัตรพวกนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และขั้นสุดท้ายเนี่ยการเผาเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการธนบัตรพอลิเมอร์ที่ดีๆเนี่ยมันจะสามารถก่อให้เกิดพลังงานหมุนเวียนได้ด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการนี่จะช่วยทำให้ธนบัตรแบบพอลิเมอร์เนี่ยมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าซึ่งจากการศึกษานะครับหลายสถาบันนะครับในอังกฤษกับในแคนาดาเนี่ยก็พบว่า ในวงจรชีวิตของธนบัตรตั้งแต่การผลิตนะครับการหมุนเวียนนะครับแล้วก็การทำลายเนี่ยวงจรชีวิตของแบบกระดาษกับแบบพอลิเมอร์เนี่ยพอลิเมอร์ดีกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับคือมี carbon footprint เนี่ยน้อยกว่ากระดาษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ต้องดูตั้งตลอดวงจรชีวิตการใช้งานเราต้องประเด็นดูตรงที่ว่าแบบพอลิเมอร์เนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณ สอง เท่ากว่าๆ
อ๋อ
ของกระดาษด้วย นะครับ
คือดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าทางกระบวนการผลิตต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือผลิตออกมาแล้วใช้ได้นานด้วย ในเมื่อธนบัตรโพลิเมอร์เนี่ยมันทนทานแล้วก็ดีกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ แล้วในอนาคตธนาคารแห่งประเทศไทยมีแผนที่จะผลิตธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคาอื่นอีกไหมคะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากคือเอาเป็นว่า ขอลองทดลองใช้กับธนบัตรแบบ ยี่สิบ ไปก่อนนะครับดูว่าการใช้งานเนี่ยคงทนอย่างที่เราคาดการไว้ไหมเพราะการจะคงทนหรือไม่คงทนเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของประชาชนด้วยนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
มีประชาชนบางกลุ่มนะอาจจะเกิดความคุ้นชินกับการเวลาได้รับธนบัตรแล้วเนี่ยจะพับอย่างแรงๆแล้วจะกรีดนะครับซึ่งถ้าพับแรงๆหรือกรีดแรงๆเนี่ยต่อให้เป็นวัสดุที่คงทนอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะไม่คงทน
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนผู้ใช้ธนบัตรด้วยนะครับแต่ภาพสุดท้ายแล้วเนี่ยก็หวังว่าถ้าเกิดการใช้งานมันยาวนานนะครับอย่างที่คาดเอาไว้แล้วประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะครับมีความสะอาดมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะพิจารณานะครับใช้พอลิเมอร์กับธนบัตรชนิดราคาอื่นที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันมากๆขึ้นก็ได้นะครับขอทดลองดูก่อนครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ จากที่เราได้ลองสัมผัสเนื้อสัมผัสนะคะ ของธนบัตรแบบโพลิเมอร์นะคะ ก็รู้สึกว่ามันแตกต่างอย่างชัดเจน ทีนี้ก็มีคำถามนะคะว่า อ่ะ หลังจากนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไปถึงมือประชาชนแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ หรือกลัวว่า เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า แบบนี้เนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยมีแผนที่จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ครับอันนี้แบงก์ชาติก็จะพยายามประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลว่าธนบัตรแบบ ยี่สิบ เนี่ยหลังจากมีนาคมเป็นต้นไปแล้วเนี่ยจะมีธนบัตรแบบที่เป็นโพลิเมอร์เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจนะครับใช้ได้อย่างสบายใจครับเราจะมีช่องทางอื่นในการสื่อสารเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น
อืม
Facebook ของแบงก์ชาติ
อืม
นะครับอาจจะมีแผ่นปลิวของแบงก์ชาติหรือเป็นแจกตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรับทราบเกี่ยวกับพัฒนาการในเรื่องของธนบัตรแบบ
ค่ะ
ยี่สิบ บาทแบบใหม่ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ข้อสำคัญผมขอฝากเน้นอีกทีหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ได้รับแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนวิธีการจับธนบัตรนะครับอย่าอย่ากรีดแรงๆ
อืม อย่ากรีดแรง <chuckles>
<laughs> อย่ากรีดแรงๆจริงๆการกรีดธนบัตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือพอลิเมอร์เนี่ย
อืม
ก็ไม่แนะนำอยู่แล้วเราจะพยายามเผยแพร่ข้อมูลอันนี้ว่าธนบัตรเนี่ยก็ใช้งานตามปกติอย่าไปกรีดนะครับอย่าไปพับแรงๆนะครับจะเป็นพับดอกมงพับดอกไม้อะไรเนี่ยอย่าเลยครับอย่าอย่าอย่าใช้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
<laughs> ใช้ใช้ใช้เป็นประโยชน์ธรรมดา
ค่ะ อุ๊ย แต่ว่าธนบัตรที่แบบเอาไปทำดอกมงดอกไม้เนี่ย
ครับ
มันก็ได้รับความนิยมมากนะคะ แล้วอันนี้โพลิเมอร์มันก็จะพับยากกว่าเดิมด้วยไหมคะเนี่ย
พับไม่ได้ครับ
พับไม่ได้เลย
พับไม่ได้เลยและการพับเป็นดอกไม้หรืออะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะดูสวยงามนะครับแต่คิดถึงคนรับนะครับคนรับเนี่ยต้องไปแกะลูกแม็กออกแกะพลาสติกออกเนี่ย
ค่ะ อืม ไปแกะ ค่ะ
แล้วธนบัตรก็จะชำรุดเสียดายนะครับและบางทีเนี่ยแกะออกไม่หมดเนี่ยผ่านเข้าสู่กระบวนการทำลายเนี่ยเครื่องนับคัดหรือเครื่องอะไรพวกนี้เนี่ย
อ๋อ อืม อืม
จะได้รับความเสียหาย
ในปัจจุบันนี้แนวโน้มการใช้จ่ายของคนเราเนี่ยนะคะ ก็คือปรับไปเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น การใช้ธนบัตรก็อาจจะลดน้อยลง ทีนี้ทางแบงก์ชาติมีแผนการในการปรับเปลี่ยนเรื่องของการผลิตธนบัตรยังไงบ้างไหมคะ
ครับอันนี้ผมขอเอ่อเรียนตรงๆนโยบายก่อนนะครับนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยเรื่องระบบการชำระเงินเนี่ยเราก็อยากจะผลักดันให้มีการใช้อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นในอนาคตเนี่ยพูดง่ายๆว่า ระบบการชำระเงินหลักเนี่ยควรจะเป็นดิจิทัลนะครับเพราะว่าอันนั้นจะเป็นความที่รวดเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ความสะอาดนะครับแต่ทีนี้ยังไงก็ตามจะต้องคำนึงถึงกลุ่มประชาชนที่ยังไม่พร้อมที่จะใช้ดิจิทัลหรือว่าเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีหรือไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือธนบัตรเนี่ยก็ยังคงต้องใช้ในการที่เรียกว่า ปิดช่องว่างในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องมีการพิมพ์ธนบัตรออกมาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยถึงได้พยายามหาวิธีการนะครับเพื่อ ดูแลประชาชนทั่วไปว่าให้เขาสามารถใช้ธนบัตรได้อย่างเพียงพอและอย่างสะอาดจึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนธนบัตรที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือบ่อยๆโดยเฉพาะแบงก์ยี่สิบเนี่ยมาใช้พอลิเมอร์
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้าย แล้วก็อยากจะสื่อสารไปถึงประชาชนไหมคะ
ครับก็สั้นๆสองเรื่องนะครับก็คือว่า ธนบัตรอันนี้กำลังจะออกใหม่นะครับหลังวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับก็ ทดลองใช้ดูนะครับเชื่อแน่ว่าประชาชนน่าจะสะดวกสบายใจในการใช้ และข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า หลังๆนี้เนี่ยแบงก์ชาติกังวลเกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรเนี่ยมีกลุ่มคนบางคนที่หวังไม่ดี
อืม
นะครับใช้ธนบัตรปลอมนะครับก็อยากจะฝากไว้
ค่ะ
in general ทั่วๆไปคือว่าก่อนจะรับหรือ จ่ายธนบัตรเนี่ยดูสักนิดนึงนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นธนบัตรของจริง นะครับ
ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมีนาคมนี้ก็เตรียมพร้อมนะคะสำหรับธนบัตรพอลิเมอร์ชนิดราคา
ครับ
ยี่สิบ บาท ก็จะมีการกระจายไปถึงมือกับพวกเราทุกคนแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสมบูรณ์จิตเป็นธมค่ะ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะทุกคนก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทที่ผลิตจากโพลิเมอร์มีความทนทาน แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ นี่คือเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์สำคัญนะคะ ที่ทำให้ชาติของเราประหยัดทรัพยากรได้ขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้ดิฉันลลิตามั่งสูงเนิน ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ